าหน้าที่ตำรวจเขียนใบสั่ง พ่อแม่พี่น้องรับใบสั่งมาแล้วก็บีบบีบยับแล้วก็ปาหน้าไปเลยครับพี่น้องครับ หมายความว่า เขาไม่ยอมรถไม่ยอมรับกฎกติกามารยาทไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญของไทยเช่นเดียวกับรัฐบาลปู่ยิ่งลักษณ์พี่น้องครับ รัฐตำรวจ ในขณะนี้มีความคิดเช่นเดียวกัน แต่ไม่ว่ากัน ให้เราขับไล่รัฐบาลปู่ยิ่งลักษณ์ได้สำเร็จ โค่นล้มระบอบทักษิณได้สำเร็จ แล้วมาปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยกัน ต้องกราบเรียนไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ที่มีลูกมีหลานเป็นข้าราชการตำรวจผมเชื่อ ว่าลูกหลานของท่านของพี่น้องประชาชนที่อยู่ตรงนี้ ลูกหลานของท่านทั้งหลาย เป็นนายตำรวจที่ดีและมีคุณค่า ต่อการเคารพนับถือครับพี่น้องครับ วันนี้พี่น้องก็เหนื่อยกันมาแทบทั้งวัน ผม อยากจะบอกพี่น้องอีกอย่างหนึ่งว่า ต้องรักษากายรักษาใจ ให้พร้อม พร้อมที่จะขยับเขยื้อนได้ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกต้องไหมครับพี่น้องครับ ไม่ว่าตอนไหนก็ตามแต่ ในขณะที่ทางแกนนำหรือว่าโฆษกบนเวที ประกาศว่ายืนตรงกลับหลังหันพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าก็พร้อมใช่ไหมครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ ไม่มีอะไรมาก นอกจากยืนยันคำเดิมประโยคเดิมกับพ่อแม่พี่น้องพูดจนกว่าจะได้รับชัยชนะ พี่น้องกัน รักกัน ไม่ทิ้งกัน พี่น้องกัน รักกัน ไม่ทิ้งกันขอบคุณครับ
ครับ ขอเสียงตบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสานงานเครือข่ายคปทคุณอุทัยยอดมณีอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อพบกับคุณอุทัยผู้ประสานงานแล้ว ก็ขาดไม่ได้อีกหนึ่งท่าน ที่เป็นที่ปรึกษาที่แสนดีและอยู่เคียงข้างเรามาโดยตลอด ขอเสียงตบมือต้อนรับทนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เก็บแรงเก็บแรงไว้ก่อน สถานการณ์ตอนนี้ ค่อนข้างที่จะ เข้าใกล้สู่การ เผชิญหน้านะครับ มีรายงานข่าว มีความเป็นไปได้สูง เจ้าหน้าที่ตำรวจ กำลังจะเคลื่อนกำลัง เข้าจับตัวคุณสุเทพเทือกสุบรรณในคืนนี้ครับ และมีความเป็นไปได้สูง ที่จะใช้ความรุนแรงนะครับ พี่น้องคปท.ทุกคนพร้อมไหมครับ ก็ ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ เราบอกแล้วว่าถ้ามีการใช้ความรุนแรง เราพร้อมจะต่อต้านความรุนแรงจากเจ้าหน้าที่รัฐตลอดเวลานะครับ นี่เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สอง มีความเป็นไปได้สูง นะครับ ขณะนี้มีการ ส่งแมสเสจที่จะเรียกประชุมทั้งสองสภาในวันที่ ยี่สิบแปด นี้ครับ เหตุที่เรียกประชุมด่วน เนื่องจาก ต้องการผ่าน วาระสามร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่งทั้งฉบับครับ พี่น้องคงจำได้นะครับอันนี้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งห้ามไปแล้ว แต่วันที่ยี่สิบแปดนี้กำลังจะผ่านวาระสามเพื่อท้าทายประชาชนครับ ฉะนั้นเนี่ย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ยี่สิบแปด พี่น้องที่ต้องการปกป้องรัฐธรรมนูญปกป้องกระบวนการยุติธรรมปกป้องศาลรัฐธรรมนูญต้องมากันให้มากนะครับ และวันที่ ยี่สิบแปด ถ้าพี่น้องมามากนะครับ ตาม ยุทธวิธี ตามการประเมินของเราถ้ามากันมากเพียงพอ เราจะเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ครับ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ จะเป็นการเคลื่อนเข้าสู่จุดชี้ขาด นะครับในการโค่นล้มระบอบทักษิณพี่น้องพร้อมไหมครับ วันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับฉะนั้นพี่น้องต้องติดต่อสื่อสารกับพี่น้องประชาชนทุกคนให้เข้าสู่เวทีของนางเลิ้งให้มากที่สุดนะครับ และที่สำคัญ คืนนี้ นะครับจากนี้ไป นับกันทุกๆสิบนาทีทุกๆสิบนาทีทุกๆสิบนาที ผมจะประเมินทุกๆสิบนาที นะครับ พี่น้องพร้อมนะครับ พร้อมนะครับ บางครั้งการเคลื่อนไหวกลางคืนก็จำเป็นพี่น้องพร้อมเผชิญสถานการณ์นะครับ ฉะนั้นรอสัญญาณจากผมนะครับ ถ้ามีการเคลื่อนเข้าจับตัวคุณสุเทพเทือกสุบรรณคืนนี้เคลื่อนไหวทันทีครับพี่น้อง พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ เป็นไงเป็นกันครับถ้าจับเคลื่อนทันทีครับ เป้าหมายมุ่งหน้าสู่กระทรวงการคลังครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
และนี่คือคำประกาศของที่ปรึกษา ยี่สิบแปด คปทลุย ดังนั้น ถ้ายังไม่ออกมา วันวอเวลานอชัดเจนแล้วเหมือนที่ผู้พันจอร์จเกริ่นไว้ เราเกริ่นไว้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงได้คำตอบเร็วจริงๆ
ครับน้องเพชรก็ บอกกับพี่น้องแล้วว่าพวกเราต้องเตรียมความพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมพี่น้อง นี่คือการดิ้นเฮือกสุดท้าย ดิ้นเฮือกสุดท้าย ของพวกจันไรที่จะหมดไปจากแผ่นดินใช่ไหมพี่น้อง เตรียมตัวครับพี่น้องครับ ผมบอกกับพี่น้องแล้วว่าอยู่กับพวกเราเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยส่วนสำคัญที่สุดคือสติปัญญากับความกล้าหาญใช่ไหมพี่น้อง ผมไม่ต้องบอกว่าหัวจิตหัวใจของพี่น้องเป็นอย่างไร ตลอดระยะเวลาที่ได้มาอยู่กับน้องๆนักศึกษาเรามีทั้งคำชี้นำเรามีทั้งคำชี้แนะ และในฐานะที่พวกเราผ่านการชุมนุมมาหลายคนเป็นคนเดือนตุลาหลายคนผ่านพฤษภาธมิฬหลายคนผ่านหนึ่งร้อยเก้าสิบสามวันหลายคนผ่านหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวันหลายคนผ่านเสียอ้ายมาแต่พวกเราก็ยังสู้ใช่ไหมพี่น้อง ฉะนั้นสิ่งที่เราสู้ครับน้องกฤษน้องเพชร
ครับผม
ในสิ่งที่เราสู้สู้เพื่อให้พี่น้องได้เห็นว่าเราจะทำงานเพื่อทดแทนบุญคุณแผ่นดินใช่ไหมพี่น้อง
ครับ
การต่อสู้ครั้งนี้พี่น้องครับผมบอกกับพี่น้องแล้วว่าคนที่มาที่นี่ เขาสู้เพื่อพ่อหลวงและแม่หลวงของแผ่นดินและเป็นสถาบันที่คนไทยหวงแหนและรักที่สุดใช่ไหมพี่น้อง ใครอย่ามาทำลายบ้านเมืองนี้วันนี้ถ้าพี่น้องได้ติดตามข่าวทั้งทีวีทั้งภาพสิ่งพิมพ์ทั้งหมด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเกษมสำราญหน้าตาสดใสใช่ไหมครับพี่น้อง สิ่งที่คนไทยชื่นใจที่ผมบอกกับพี่น้องแล้วว่า ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ได้ทรงงานเราได้เห็นสิ่งที่พระองค์ทำก็คือ พระเสโทหยาดหยด ลด ลงแผ่นดินพระสละสิ้นเพื่อไทยผองใช่ไหมพี่น้อง ฉะนั้นเราต้องโน้มนำสิ่งเหล่านี้ให้บ้านเมืองไทยสงบลงเร็วไวใช่ไหมพี่น้อง จะต้องเอานักการเมืองจันไร ที่โกงกินบ้านโกงกินเมืองรวมตัวกันเป็นเครือข่ายออกจากผืนแผ่นดินไทยโดยเร็วไวใช่ไหมพี่น้อง เรายืนหยัดและยืนยันว่าเราจะต่อสู้แบบสันติอหิงสาและปราศจากอาวุธใช่ไหมพี่น้อง แต่ชีวิตของพวกเราทุกคนยอมเป็น ข้าพระบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมพี่น้อง ยอมเสียสละผมบอกกับพี่น้องแล้วว่าครั้งนี้ เป็นอะไรเป็นกันแต่การสู้ครั้งนี้พวกกูอยู่พวกมึงตายใช่ไหมพี่น้อง และต้องไว้ลายนักสู้ของพวกเราฉะนั้นพี่น้องครับการออกแบบการเคลื่อนไหวทุกครั้ง พี่น้องต้องมีความอดทนต้องมีความอดกลั้น ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพวกเราใช่ไหมพี่น้อง แต่ถ้าเมื่อไร อหิงสาของพวกเราก็มีขีดจำกัดเหมือนกันใช่ไหมพี่น้อง ถ้าเมื่อไรใช้ความรุนแรงกับพี่น้องประชาชน เราก็จะใช้สองมือเปล่าสองขาสองแขนกำลังกายกับสติปัญญาเข้าต่อสู้เพื่อสละชีวิตได้ใช่ไหมพี่น้อง พร้อมนะครับพี่น้องครับ จำไว้ว่าครั้งนี้ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นเพราะคิดจะรักษาชาติรักษาบ้านรักษาเมืองความดีต้องทำทันทีที่มีโอกาสใช่ไหมครับพี่น้อง จำไว้ครับพี่น้องครับผมจะอยู่เคียงข้างพี่น้องและผมได้บอกกับครอบครัวเพื่อนพ้องน้องพี่และพนักงานรัฐวิสาหกิจทั้งหมด ถ้าเมื่อไรมีความรุนแรงกับประชาชนเขาพร้อมมีมาตรการเด็ดขาดกับรัฐบาลทันทีครับพี่น้อง ฉะนั้นน้อง
ครับ
ทั้งหลายอย่าได้ไหวหวั่นพวกพี่ในฐานะที่เป็นนักสู้มาด้วยกันจะอยู่เคียงข้างนักศึกษาครับพี่น้องครับ
ครับ รัฐบาล ฝากไปถึงรัฐบาลนะครับ อย่าให้ประชาชนเลือดตกยางออกนะครับ อย่าให้ประชาชน เลือดตกยางออกนะครับ นักศึกษาพร้อมแล้วครับ
ฉะนั้นส่งข่าวผ่านสื่อไปทุกสถาบันของการศึกษาส่งข่าวไปทุกหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับให้เตรียมความพร้อมไว้เพราะในขณะนี้เนี่ยส่งสัญญาณมาแล้วพี่น้องครับเขาเอาหน่วยที่มีอาวุธชุดหนักที่จะใช้ปราบปรามฝูงชนออกมาแล้วครับพี่น้องฉะนั้นฝ่ายข่าวเราก็มีครับพี่น้องครับ อันที่สองพี่น้องครับเขาเอาเขาเอาคนของเขาเนี่ยไปใส่ชุดเป็นตำรวจครับพี่น้องเรากำลังหาว่าอยู่ที่ไหนแน่แล้วเจอเมื่อไหร่ก็เจอกันทันทีเหมือนกันครับพี่น้อง
ครับ
ทันกันไม่ต้องกลัวทันกันครับระบบข่าวระบบสื่อสารนะครับของเราก็มีครบเพราะเราได้ดำเนินการมาทั้งหมดเตรียมความพร้อมที่จะชุมนุมครั้งนี้มาเป็นเวลาสองปีแล้วครับพี่น้องครับ ฉะนั้นระบบทั้งหมดถูกติดตั้ง อยากจะบอกก็ได้ว่าศูนย์บัญชาการของไอ้เหลิมอ่ะก็มีระบบติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วรู้ความเคลื่อนไหวหมดครับพี่น้อง เพราะเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานเขาเป็นคนเสื้อเหลืองครับพี่น้องครับไอ้เหลิมมันตกหลุมพราง ฉะนั้นที่มันขยับทั้งหมดรู้ทั้งหมดแล้วมีภาพและก็มีเสียงที่มันคุยกันอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ มันคิดว่าพวกเราโง่เพราะมันไปอยู่กับอีโง่ไงพี่น้อง ความรู้ความสามารถพวกเราบอกแล้วว่าพวกเราเป็นลูกหลานพระวิษณุกรรมมันเป็นคนสร้างโลกเรามีวิศวกรเรามีระบบสื่อสารเรามีตัวสัญญาณนำร่องเรามีหมดแล้วพี่น้องแต่ผมไม่อยากจะมาเปิดเผยกับพี่น้อง เพื่อจะได้รู้ว่างานใหญ่ของเราทำครั้งนี้สำเร็จแน่นอนพี่น้องครับ และจำไว้เลยพี่น้องครับภาพข่าวมีหมดใครสั่งการยังไงใครตกลงที่ไหนและมีภาพการจ่ายเงินด้วยครับพี่น้องครับ
นะครับ
และมีการหักหัวคิวด้วยครับพี่น้องครับ
<laughs> ตลอดครับตลอด
นะครับ ฝากไปถึงรัฐบาลด้วยนะครับเรื่องสัญญาณถ่ายทอดสดนะครับห้ามรบกวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเขาดูอยู่ครับ เขามองอยู่
ส่วนสำคัญส่วนสำคัญที่ที่อยากจะบอกฝากน้องๆกับพี่น้องที่อยู่ที่นี่พี่น้องครับถ้าเกิดเหตุเนี่ยมันจะมีตัวตัดสัญญาณโทรศัพท์
นะครับ
นะครับและสัญญาณโทรศัพท์ของพี่น้องเนี่ยพอเวลามีเหตุเนี่ยจะใช้มากพอใช้มากเนี่ยระบบมันจะล่มพี่น้องคือมันจะย่องแย่งกันเข้าช่องสัญญาณฉะนั้นพี่น้องครับพอมีปัญหาจริงๆเนี่ยพี่น้องต้องลดการใช้ระบบสื่อสารลงทันทีเพื่อให้ระบบมันรันได้นะครับและส่วนสำคัญที่สุดเนี่ยเราจะต้องมีสถานที่อย่างที่ผมบอกเป็นนัดศูนย์รวมของพวกเราไว้ซึ่งเราได้เตรียมการไว้แล้วในหลายส่วนครับพี่น้องครับเราเตรียมระบบสื่อสารที่มีพลังมากกว่าโทรศัพท์เราเตรียมไว้เหมือนกันครับพี่น้องครับฉะนั้นเราก็เตรียมความพร้อมของเราเหมือนกันแหละ เฮ้ยนี่บอกไปเยอะแล้วนะ
คือคือเขามีอะไรเนี่ย
เฮ้ยโทษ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 บอกไปเยอะแล้วเดี๋ยวเออนะ
เขามี
นะครับ
เขามีอะไรเนี่ยเราก็มีนะครับบางสิ่งบางอย่าง
เออ ใช่เพื่อให้พี่น้องที่นี่ได้มั่นใจ <laughs> ว่าพนักงานรัฐวิสาหกิจน้องๆอาชีวะกับพวกผมที่เรียกอาเรียกหลานบางทีแตกกันบ้างเพื่อจะเป็นข่าวปล่อยอะพี่น้อง เพื่อให้รู้เห็นแบบนี้เห็นหน้าตาแบบนี้ครับเรามีวิธีการทำงานหลายวิธีพี่น้องได้เห็นสองสามวันนี้แล้วใช่ไหมครับพี่น้อง
ครับ
เออที่เราหลอกตำรวจจนหัวปั่นเราหลอกอะไรต่างๆจนหัวปั่นและพวกเราก็ปั่นตัวเองเหมือนกันใช่ไหม นะครับจนหลายคนถามว่าผู้พันจอร์จไปไหนบอกบ้างดิบอกบ้างดิใช่ไหม
คือคือนะจอร์จครับ
เออ
ของเราเนี่ยหลายข่าวสำนักข่าวเขาบอกเลยว่า
ใช่
ติดตามม็อบไหนเนี่ยสามารถไปเอารถดาวเทียมเนี่ยไปตั้งรอที่จุดหมายปลายทางได้แต่ถ้าตามคปท.ถึงพร้อมกันทุกทีรัฐบาลไม่รู้เลยว่าเราจะไปไหนและเป็น กลุ่มชุมนุมกลุ่มเดียวที่เก็บความลับได้แนบเนียนที่สุดเพราะแม้แต่สวในที่นี้ก็ต้องเดินตามไม่มีใครรู้แม้แต่คนเดียว
นะครับ
ฉะนั้นเออเอารับเกียรติเอาเลยครับ
ให้เชื่อมั่นนะครับ ที่ปรึกษาผู้ประสานงานผู้พันจอดพวกผมนะครับและศรัทธาไว้เราไม่นำประชาชนไป เลือดออกยางออกแน่นอนครับเชื่อมั่นศรัทธาครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ พูดกันมานะครับ
อ่า
ผมก็บอกแล้วว่า ไม่น้องไม่ต้องกลัวเหมือนที่น้าจอร์จบอกผู้พันจอร์จบอกว่าเขามีอะไรเรามีหมด เครื่องมือสื่อสารความพร้อมเรามีเราไม่มีอย่างเดียวคืออาวุธยุทโธปกรณ์เรามีแค่มือตบกับนกหวีด พี่น้องกลัวไม่กลัว กลัวไม่กลัว ไหนขอนกหวีดเย้ยทาริสกับรัฐบาลหน่อยสิ อาวุธเราหนักมาก
เออ
ผู้พันจอร์จน้องเพชร
อ๋อ ครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่รัฐบาลลิ้วล้อไม่มีคือรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ
และเราได้เห็นแล้วครับพี่น้องนะครับพี่น้องอยู่กับพวกผมเนี่ยโดยเฉพาะอยู่กับน้องตั้มพี่อมรอยู่กับคุณอำนาจอยู่กับการต่อสู้พวกนี้นะครับพี่น้องได้เห็นเลยว่าพวกเราเนี่ยหลายครั้งพี่น้องครับผมเองเนี่ยถูกติดต่อประสานงานมาว่าขอให้ไปช่วยงานฝั่งโน้นหน่อยนะครับยื่นเม็ดเงินอะไรมาให้ก็มีพี่น้องให้ตำแหน่งให้ยศถาบรรดาศักดิ์ก็มีครับพี่น้องแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยในการเลือกการทำงานเนี่ยเราเลือกได้หลายอย่างแต่ที่สิ่งที่ผมเลือกก็คือภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรงงานเนี่ยมันอยู่ในใจพวกเราตลอดและภาพที่สองที่ผมเห็นตลอดก็คือภาพน้องโบที่เสียชีวิตอยู่กับพวกเราตอนพันธมิตรนะครับมันอยู่ในตาผมอยู่ในใจผมฉะนั้นผมเจอพ่อของน้องโบเจอ ญาติพี่น้องลูกๆของเสถียรซึ่งมาทำหน้าที่กาดอาสาเจอพวกนี้ครับมันภาพมันอยู่ในใจผมว่าเขาตายเพื่อให้เราอยู่สู้เพื่อเอาประเทศไทยกลับคืนมาใช่ไหมพี่น้อง ฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยพี่น้องเห็นเลยว่าผมจะอยู่กับพี่น้องจะเดินพบปะนะครับจะอยู่พูดคุยกับพี่น้องนะครับแล้วก็พักผ่อนอยู่ที่นี่ตลอดระยะเวลาและผมบอกกับพี่น้องว่าทำครั้งนี้ถ้าแพ้จะติดคุกอาจจะต้องตายหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ได้เสียดายชีวิตที่เกิดมาเพราะคิดว่าสิ่งที่ผมทำคือทำดีที่สุดแล้วครับพี่น้องครับขอบพระคุณทุกคนครับ
ครับ
ครับ
ที่ให้ความร่วมมือนะครับได้เห็นภาพตลอดระยะเวลาหลายๆวันโดยเฉพาะวันนี้นะครับวันนี้เห็นชัดเลยว่าพี่น้องมีความสมัครสมานมีความสามัคคีกันและร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวกันแม้มันจะเกิดจากคนละพ่อคนละแม่แต่เราก็สู้ไปจุดหมายปลายทางเดียวกันใช่ไหมพี่น้อง
ผม
ครับ
ฟ้าสีทองผ่องอำไพ
ผ่องอำไพ
ประชาชน จะเป็นใหญ่ใน
เป็นใหญ่
ในแผ่น
ในแผ่นดิน
แผ่นดิน
ดิน
ครับพี่น้องครับ
ครับลำดับต่อไป เดี๋ยวจะมี ดนตรีเพราะๆนะครับมาบรรเลง
อ้าวโอ้ย น้องสาวคนนี้สุดยอดเป็นศิลปินที่อยู่กับพวกเรา
ครับ
พลังเสียงแน่นมาก
ครับ
และบอกได้เลยว่า น้องๆทั้งหลาย ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา นะครับเขาเป็นคนเก่งกล้ามีความสามารถ แล้วก็รักชาติแบบเป็นชีวิตจิตใจอยู่กับพวกผมเห็นเลยมานั่งเฝ้ามานั่งรอคิวไม่มีไม่เป็นไรนะครับมาอยู่กับพวกเราตลอดระยะเวลาพบกับผู้หญิงแถวหน้าใจกล้าสุกัญญามิเกลครับพี่น้องครับ
ใช่ครับ ขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งนึงครับ
โอ้สวัสดีค่ะ แหม ผู้พันจอร์จหยอดซะแบบหัวใจเราพองโตเลยทีเดียว คือที่พองอยู่แล้วนี่ยังไม่พอวันนี้พองเข้าไปอีกนะฮะ ส่งเสียงไปให้ทางบ้านถ้าได้ดูอยู่นะให้รู้หน่อยว่าเราอยู่กันเยอะขนาดไหนโอเค